ดวงดีวาไรตี้
มาค่ะมาค่ะมาดูกันนะคะว่าใครจะมีโชคใหญ่ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆแต่ต้องเตือนไว้ก่อนนะระวังจะมีคนหมั่นไส้เหม็นขี้หน้าขึ้นมากับการที่เรามีลาภลอยก้อนใหญ่มาดูกันค่ะว่า คุณจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าที่จะมีคนหมั่นไส้คุณจะได้วางแผนถูกว่าเออถ้าเป็นฉันฉันจะแคร์หรือไม่แคร์ยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้โห บอกเลยนะคะคนที่จะโดนหมั่นไส้มีอยู่ด้วยกันสองวันแล้วก็เป็นรางวัลใหญ่มากๆด้วยกันนะคะนั่นก็คือ คนที่เกิดในวันจันทร์และก็วันอังคารค่ะจันทร์กลางคารสองวันนี้มีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์อันดับต้นๆเลยเหตุผลคนที่เกิดวันจันทร์ได้ไพ่ราหูหมายถึงอบายมุขโชคลาภราหูเนี่ยหมายถึงการเสี่ยงโชคจากหวยก็ได้เช่นกันฉะนั้นพอถูกหวยแล้วระวังจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยระวังจะมีคนหักหลังมีคนมายืมเงินแล้วไม่คืนนะสำหรับวันจันทร์นี่เตือนด้วยความหวังดีฉะนั้นถูกหวยถ้าไม่อยากจะมีปัญหาให้รูดซิปปากทุกอย่างจะผ่านไปแบบโอเคมากค่ะส่วนคนที่เกิดวันอังคารนะคะได้ไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชคเงินก้อนใหญ่ถูกหลักแสนหลักล้านหลายหลายล้านเกิดขึ้นแต่ว่าคนเราเนาะมีคนรักก็มีคนเกลียดมีคนอิจฉาริษยาวิธีแก้เคล็ดง่ายๆนะคะเอาเงินไปบริจาคกับบุพการีหรือผู้มีพระคุณแค่นี้นิดหน่อยหรือจะมากกว่านั้นตามที่คุณต้องการก็ได้แต่ไม่ใช่ให้กับญาติพี่น้องทุกคนหมดเพราะว่าพ่อแม่หรือบุพการีที่เขาได้รับเงินจากเราเนี่ยเขาจะได้อวยพรกลับมาเป็นสิริมงคลป้องกันภัยป้องกันสิ่งที่ไม่ดีจากคนอิจฉาได้ค่ะแก้วขอแสดงความยินดีกับคนที่เกิดวันจันทร์และวันอังคารล่วงหน้านะคะถูกหวยแล้วอย่าลืมกันนะ